โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นผมที่สร้างจาก curve นะ เดี๋ยวนิชาขอกด Shift D เนาะ duplicate มาอีก หนึ่งอันแล้วกันเนาะ อันนี้นิชาอยากจะรู้ว่าถ้ามันบิดแบบ spiral เนี่ยจะเป็นยังไง กดตัว N ก็ได้ค่ะ ทิวตัวนี้ก็ได้นะ แบบผมม้วนๆ ริ้วๆ โอ้เยอะไปแล้ววันนี้ เดี๋ยวลองใช้คู่กับ procedural texture ดูเนาะ จิ้ง โอ้ สวยงาม ได้อยู่นะตัวนี้ อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่ม detail เนี่ยก็ ไปเพิ่มที่ตัว น่าจะเป็นตัวนี้นะ 30 20 อะไรเงี้ย นี่แล้วแต่เราเนาะ